สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีศาลายานะครับ ขบวนรถที่จะเข้านะครับ เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ สองหกศูนย์ นะครับ ต้นทางจากสถานีน้ำตกนะครับ ปลายทางสถานีธนบุรีนะครับ ซึ่งจะเข้าสถานีศาลายาในชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ก็เหมือนผมเห็นไฟมาแล้วนะครับ แต่ทางด้านนู้นนะครับ ก็กำลังผ่านจุดตัดมาแล้วนะครับ ฝั่งทิศเหนือของสถานีศาลายาจะมีจุดตัดนะครับ เหมือนจะได้รถจากอันสตอมนะครับวันนี้ มีเขียนว่ารอฟทด้วยนะครับ หมายเลข สี่สองศูนย์สี่ นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ
พ่วงมาด้วยกันห้าตู้นะครับ
มีตั๋วโดยสารจากขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกศูนย์ขึ้นรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะ
รถจากอันต้อม สี่สองศูนย์สี่ นะครับ ทำขบวน สองหกศูนย์ วันนี้นะครับ
และเมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีศาลายาจะได้ไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลา
ศาลาธรรมศพเป็นสถานีถัดไปนะครับ ที่ขบวนรถจะจอดนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ